สวยงามมาก ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอแกดำ เราจะเราจะไปวัดเรือกันครับผม จังหวัดมหาสารคามที่เรามาจากทางนี้ไปเลยว่าง บอกอยู่นะครับ จะขี่ไปทางใดดีนะจะไปวัดเรือกันครับวัด ดาวดึงส์ แกดำเอ้าเมื่อกี้รถอ้อมวัดอยู่บัดนี้ ไปถือว่าเนาะบาดพี่น้อง <laughs> ไปครับไปถูกแล้วถูกแล้ว แห้งแล้งเหมือนเดิมครับผมผมมีฝนเลย สองข้างทางก็แห้งแล้ง เหมือนบ้านเฮาเลยครับ ข้ามปีนี้แล้งขนาดบ้านมาค่า บ้านหนองโพด อำเภอแกดำ ยาวไปครับยาวไปป้าโรงพยาบาลอยู่ที่กัน อยู่ไกลอำเภอเดี๋ยวโรงพยาบาล ไปสิริพาไปใส่กับไปหันละครับ เส้นได้บ่ครับ มีหลายอย่างเลย สี่สิบ เงินสด นึกว่าจะเส้นได้ไหม วัด วัดเรือเนี่ยไปไกลบ่ครับ วัดเรือวัดหนองหูลิง ครับผม ครับได้มาแล้ว นึกว่าจะเส้นได้ บ้านเขาใหญ่ อำเภอแกดำพยาบาลแกดำ เอ้ยบ่ให้เส้นนะครับเดินทางกันต่อครับ เดินทางไปด้วยกันครับ เที่ยวกับผู้บ่าวกับน้อย วันนี้เราเป็นผู้โดยสารนะ ยาวไปยาวไป เดี๋ยวเราจะไปวัดหนองหูลิงนะครับแห้งแล้งเหมือนเดิมครับผมผมมีฝนเลย สองข้างทางก็แห้งแล้งเหมือนบ้านเฮาเลยครับ สารคามปีนี้แล้งขนาดเลยพี่น้องเอ้ย บ้านหมากค่า บ้านหนองโพด อำเภอแกดำ ยาวไปครับยาวไปป้าโรงพยาบาลอยู่ที่กัน อยู่ไกลอำเภอเดี๋ยวโรงพยาบาล ไปสิริพาไปใส่กับไปหันละครับ ชมบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผมยินดีต้อนรับ บ้านโคกเจริญอำเภอแกดำ เส้นนี้ก็ไปออกสารคามได้เลย ประมาณสิบแปดกิโลนะทะลุออกสารคามได้ครับ แรงครับ นี่บ่มีฝนเลยครับ เออ แต่ก็ครึมๆโอ้เขาหน้าปังเพิ่นงามงาม ถึงแล้วบ้านหนองหูลิง ถึงแล้วนี่แหละ หาทางเข้า ยังไม่เสร็จ ถึงที่หมายปลายทางแล้วครับ มีมะม่วงให้เก็บกินด้วยนะครับ แล้ว โอ้มะม่วงนะ <laughs> โอ้มะม่วงมะม่วง โอ้ชมพู่ก็มีนะ หมายแล้ว มีรางวัลที่หนึ่งด้วย